จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พากันไปไถกบอ้อยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องหลังจากเด็กน้อยเลิกโรงเรียนค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนายฟ้ากำลังแต่งรถอยู่ค่ะ จ้าไปรอส้มเด้อค่ะฮู้ดูข้างใต้พุ่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
บ่หลมผู้ผ่านแหม
พวกเฮาสิพาไปค่ะ กำลังเตรียมรถอยู่
บอกมาสูตรงข้างนอกกัน
โอ้มันหลบ เดี๋ยวคงเท้าลงดู
ปาดหอนเอาคักแท้เนาะ โตก็บ่ตกให้พ่อแม่พี่น้องแห้งแล้งคัก
ออก ก็หลวม นี่ไง เอาอย่างนี้พอดีป่ะ
อืม
วันครับ
จอดไฟบ่
แล้วความจริงผมดู อยู่มานะ
ต่อควายเอาตัวนั้นซุปเขาเลย
อ้อยก็สูงแล้วพ่อแม่พี่น้องที่แรกว่าสิเอารถใหญ่ลงใส่ปุ๋ยแม่ค่ะก็เลยลงบ่ได้ พอเพิ่นก็เลยบอกลูกแต่งอันอีแตก มาขูดแม่ค่ะ สูงแล้วแม่บ้านมาอั่นพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมื้อนั้นยัง ยังบ่ทันได้ท่วมจังซี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่ท่วมหัวเจ้าแล้วต้น
ท่วมตัวคนเตี้ยเนาะ ครับ คนเตี้ยก็ท่วมตัว
<laughs>
ต้นร่นแดง
ใครอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องหญ้าบ่หลายค่ะหญ้าบ่แห้งหุ่นหญ้าบ่แห้ง
อืม ใช่รอบเดียวพ่อ
อิหยังเกาะ
ใช่ปุ๋ยรอบเดียว หลาย
รอบเดียวก็พอแล้วว่าแต่ได้กิน ใครก็บ่ได้กิน เนาะพ่อแม่พี่น้อง ปุ๋ยแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่เทียเดียวก็พอละ โอ้เบิ่งนายฟ้าไถไปบ่เห็นฮอดหัวคน
เมื่อรถไปขวมนี่หวังไหนเหมือน
<laughs> ภาพช็อตพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งรถไถสิปีนหม่องใดบุ ค่ำราคานี่ก็หกโมงแลงแล้วได้มาเฮ็ดแต่เด็กน้อย
แต่งั้นขวมสามเที่ย
เลิกโรงเรียนค่ะเพราะว่ามันแดดแห้งพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบ่ได้ดอกยามเว้นแดด เสาร์อาทิตย์ก็ได้ ก็มองงามมองบ่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คือเฮาดำหน้านี่แหละเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องให้งามให้บ่
แต่อยู่เป็นหมู่ทางนั้นก็มีย่าน
<laughs> คำมาย่านตินายฟ้าขี้ย้านขี้ย้านพ่อแม่พี่น้องคำมาอั่น ทิมน้องมาได้ที่เพิ่นนั่นพอดีน้องเพิ่น อยู่เถียงพุ่นค่ะเฝ้าควายเขาคอกถ้าเอาควายเขาคอก อยากมาไถน้ำอายอยู่แห่งบ่มีคนเบิ่งควาย พูนค่ะเถียงอยู่ข้างล่างพุ่นอยู่ไกลเติบอยู่พุ่น อันนี้มาเฮ็ดอีกแปลงหนึ่งเด้อค่ะอันนี้แปลงหาไรค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่เถียงริบแมบริบแมบอยู่พุ่น ใครแน่ฝนตกมาให้พ่อแม่พี่น้องอันได้ซุ่มซื่นขึ้นเขียวขึ้นแล้วว่าหันเลี้ยงเออเฮ้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่ามัน เลี้ยโตนอ้อยคัก ก็ไข่อยู่หญ้าบ่แห้ง สิแม่นตัว สิว่าใกล้แล้วแล้วอัน ปุ๋ยเบิดก็สิบ่บอกพ่อตัวตอนปลูกไหมค่ะ ตอนปลูกปุ๋ยเบิดถัง หม่องเตี้ยๆพุ่นหม่องอันเหลียงๆ มืดแล้วพ่อแม่พี่น้องตะเว้นก็กำลังตกดินแล้วค่ะตกแล้วตอนว่าเป็นกำลังนะแม่ตกแล้ว ยังบุญยังคุณให้อยู่พ่อแม่พี่น้องฝนตกมาใส่กำลังแหล่ปื้อๆขึ้น โอ้ย บาดขาคน โบลงมายังโบบ่อยู่เถียงน้ำอ้ายกา รองเท้าก็บ่ใส่ต้น หม่องงามหม่องบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ลองผิดลองถูกไปละค่ะ เศร้าไห้เศร้าเกษตรกรเฮา ที่แรกก็สิเอารถใหญ่ใส่ปุ๋ยไปมากก็เลยอ้อยสูงเสียดายค่ะเหลือโตนยำไปก็สิ หักไปน้ำบัดนี้ หาไรนี่พวกเฮาเอาอัน <laughs> ขี้ควายอัดเม็ดเด้อค่ะนี่ผสมกับปุ๋ยสอบหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเคมีสอบหนึ่ง <laughs> ตอนปลูกไหมคะ ห้องไหมห้องตอนปลูกไหมใส่ถังปุ๋ยไหมคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็สิมาใส่อีกรอบหนึ่งค่ะนี่ แปลว่าใส่ตอนปลูกกับตอน ตอนนี้ค่ะตอนใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่ ปลูกเดือน เดือนมกราพอดีล่ะค่ะนี่ หมองงามหมองบอ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาอ้อยหาเดือนพอดีค่ะนี่ คำมืดพอดีพ่อแม่พี่น้อง ได้จักล่องบุค่ะนี่ ได้มือละสี่หาล่องก็ยังไข่ก็บ่ได้ไถพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าได้หาล่องพอดีค่ะแต่ว่าล่องยาวเด้อค่ะนี่สุดปัดสุดปัด <laughs> หาไรอันเอาลายยาวเลยค่ะนี่ จ้าพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเฮาทางเพจและทางช่อง YouTube ค่ะกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นำเด้อค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเฮานำเด้อจ้าเพื่อเป็นการพวกเฮามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆจ้า คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคลิปหน้าจังว่าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะคะ พวกเฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำจ้า มื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย